แก๊งค์โจรไอ้สัสเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู มึงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวกูจะเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู
เออ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว
มึงขโมยของกู
เดี๋ยวกูตบด้วยหน้าประตูไอสัตว์ ตัดนิ้วเดี๋ยวไม่จ่ายมาทำเป็นครู ขโมยเนื้อเพื่อนกู เดี๋ยวกูไปยิงกันหน้าประตู วันนั้นกูไม่ได้ไปด้วย ไอสัตว์อยากกูทำอยากกินกล้วย สัตว์แม่งมึงยังมองควยอะไรอ่ะ กูจำได้มึงใจจังไรอ่ะ สัตว์เป็นอะไรอ่ะ รถกูมาไม่มีอะไรอ่ะ มีดปังตอแล้วก็จัดให้ ตัดนิ้วขโมยทำไมอ่ะ เนื้อกูเอาไว้ดูดกันเอง มึงอย่าทำเป็นนักเลง
ขโมยแม่สายโทรศัพท์กู ขโมยแม่สายชาร์จโทรศัพท์กู หมวกกูก็หาย ไอชิบหายนี่แหละที่มันขโมยของกูไป ตอนนั้นมันยังอยู่ข้างๆกู พอกูตื่นมา ของกูแม่งหายชิบหายนี่แหละที่มันขโมยของกูไป แม่งเชื่อใจไม่ได้สักตัว พวกนี้ไว้ใจไม่ได้สักตัว อ่ะไอ้พวกนี้เชื่อใจไม่ได้ไว้ใจสักตัว ถ้าข้องใจก็ไม่ได้กับกูก็ได้ตัวต่อตัว ถ้าข้องใจก็มาเจอกับกูได้ตัวต่อตัว
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห พวกมึงกลางปากปากพร่อย พวกมึงกลางกลางกลางปากพร่อย พวกมึงกลางกลางกลางมันปากพร่อย กูแรปไม่ออกเลยสัตว์ไม่สัตว์สัตว์เดี๋ยวกูปากง่อย แรปไม่งมงาย กูแรปไปเป็นฟรีสไตล์ กูไปเรียนนาย คุยอะไรไอสัตว์เย็บพาย เพื่อนกูอะยังโอม เฮ้ย รอหยอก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 ไม่รู้จักหรอกยังโอม <laughs> ส่วนกูอะยังชาวเว้ย <laughs> ยังชาว K7J อยู่กับ K7J ที่โดนขโมยเนื้อ เดี๋ยวยังชาวจะไปตัดเนื้อ มาขาย ถ้านายขโมย โดนสับนานายนะ
อ่ะ K7J ที เอส ซี กูอยู่กับเพื่อนกูยังเช้า ตอนนี้พวกกูไม่ได้นมกาว กูดูกันแต่กันชลี กูปลูกกันแต่กันชลี กูเมากันทั้งปี แต่พวกกูจะทำจนกว่าพวกกูได้ดี กูจะไปเป็นนักร้องนักแรปแรปเปอร์ แต่กูไม่ได้ act แบบว่า act เวอร์ แต่กูจะเป็นแรปเปอร์ กูไม่ได้นอนฝันละเมอเพ้อเจ้อ แต่กูจะทำต่อไป แต่กูไม่เคยสนใจใคร ถึงใครจะว่ายังไง แต่กูจะทำต่อไป แต่กูจะทำต่อไปจนกว่าพวกกูได้ดีอ่ะ K Seven J ที เอช ซี ยังเชา ที เอช ซี
เฮ้ย
แกง
วิ่ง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 
ที เอชซีแกง
วิ่งเติมเนื้อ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 เติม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 
คือเปล่าเปล่าเปล่า